ดีใจมากๆเลยไม่คิดไม่ฝันว่า
จะมาหาจริงๆ
จะมาหาจริงๆโอ้ยดีใจสุดๆเลยว่าจะมา
<laughs> พี่ยูยุอายุเท่าไหร่คะ
แบบ ตอนนี้ก็น่าจะ สามสิบสี่
สามสิบสี่จริงๆนะไม่ได้แบบอายุเยอะมากขนาดนั้นนะเอาตรงๆแต่ปัญหาการที่เราเป็นอะเยอะมาก
ใช่ สามสิบสี่
หลักๆเลยคือพี่ยูยุมีปัญหาก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะฉี่บ่อยแล้วก็ตกขาวด้วยแล้วก็ออกมาเยอะ
พูดไม่ ใช่ ชีบอย คิดหลายอย่างว่าเออจะเป็นโรคนี่หรือเปล่าจะเป็นนี่หรือเปล่านะดูไปแล้วก็ หาดูไปเรื่อยๆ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 อุ้ยเพราะว่าเราดูใช่ค่ะเพราะว่าอันยาชนิดนี้ก็เราดูมาหลาย
ก็เลยเจอ
หลายปีแล้ว
ดูมานานแล้ว
ใช่สามสี่ปีแล้วดูแล้วตัดสินใจไม่ได้เสียทีเพราะว่าอาชีพไม่มั่นคง เราทำงาน
อืม
เราก็ทำงานวันละสองร้อยวันละร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
โหเห็นไหมยังตัดสินใจกินเลยอะได้รายได้เท่านี้ยังตัดสินใจกินเลยเนาะ
อืม ใช่พออุ้ย
อืม
ไปตายเป็นขั้นหนึ่งอ่ะเราซื้อกินสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไหม
อืม อืม
พอได้กินมาก็ไม่แพ้
อืม
ดี
ดีเลยใช่ไหม
ไม่ละ ตกเข่าบ่อยๆอ่ะ จะทำให้เราอ่อนเพลียนะ ทำให้อ่อนเพลียแล้วก็
อืม
นอน มันไม่สนุกนอนนอนแบบ ปวดเนื้อปวดตัวปวดหน้าปวดนี่ตึงมาก็ ไม่สบายเนื้อสบายตัว เกณฑ์นี่มาก็ดีขึ้นเรื่อยๆน่า
อืมอย่างว่าแหละใครไม่เป็นไม่เข้าใจหรอกเนาะปัญหาผู้หญิง
ใช่ค่ะ คนอื่นจะคิดว่าเราซับออย
อืม
ที่เราพูดมานะคนอื่นคิดว่าเราซับออย มันไม่ได้ซับออย
มันคือเรื่องจริง
จริงๆทรมานจริงๆ
อืม อืม
พอกินนี่มาก็ มันแต่คนอื่นบอกว่าเราตอนแหลละ
โอ้โห
อันนี้ดีจริงๆเลยเรากินดีจริงๆคุ้มคุ้ม
อืมพอเรากินจริงๆเนาะ คุ้มอืม
ค่ะ คุ้มใช่
แล้วที่บอกว่ามีอาการอย่างอื่นด้วยอีกก็คือมีอาการฉี่บ่อยเหรอ
ใช่ฉี่บ่อยมากคนคืนนี้แม่ตาก็ประมาณสิบกว่าครั้ง
สิบกว่าครั้งเลยเหรอ
ใช่นอนก็ไม่เพียงพอหน้ามืด
หน้ามืด
หน้ามืดตาลายเพราะนอนไม่อิ่มอ่ะอ่อนเพลียแต่ ไอ้ที่ปัสสาวะอักเสบแล้วทรมานอย่างนี้แหละ คือ
อืม
ไม่อยากจะทำอะไรเลย ทำอะไรก็หงุดหงิดนอนก็ไม่เพียงพอเดี๋ยวก็เข้าไปเข้าไปไปมามาไปไปมามาเข้าห้องน้ำแบบแบบทรมานมาก
อืม ตลอด
ใช่
จะไปไหนมาไหนก็ลำบากสิถ้างั้น
เด็ก ใช่
ใช่ไหม
เวลาเราไประยะไกลก็ไม่ไม่กล้ากินอะไรเลยน้ำก็แทบจะไม่ได้กินเลยกลัวว่า
อืม
ลงการทำไม่ได้
อืมแสดงว่าหนัก
แล้วไอ้ใช่ค่ะหลายหลายอย่างนะความความรู้สึกว่าจะเป็นจะเกี่ยวกับมดลูกมดลูกอะไรนะเป็น
มดลูกอักเสบ
ใช่มดลูกอักเสบแล้วก็จะเกี่ยวกับเป็นมะเร็งหลับโอ๊ยจะบอกอย่างนั้นบอกไม่ถูก
อืม มะเร็งปากมดลูกมะเร็งมดลูกอย่างนี้ใช่ไหมอืมกลัวอืม
เออใช่ใช่ใช่ ใช่กลัว ก็เลยกังวลมากแล้วระแวงแบบโอ้สารพัดคิดสมองขึ้นมาแบบ สารพัดเลย
อืมเป็นมากี่ปีแล้วอะ
เจ็ดแปดปีแล้วอะ
อ๋อ
ทรมานหาซื้อยาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้า
เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนไม่สอด
เป็นคนแม่สอด
ใช่
เราเคยไปดูแลมาไหม
เป็นไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดก็เคยไปกินยาอะไรก็เหมือนเดิม
อืม
ไปโรงพยาบาลแม่ตายก็เหมือนเดิม
<laughs> แสดงว่าไปมาหลายที่
ใช่ค่ะเราก็หายาแบบเนี้ย
อืม
หลายหลายที่แล้วเราก็ ก็ดูใน เฟซใช่ไหมคะดูในเฟซก็มีอยู่หลายเจ้าที่เราสารซื้อมาก็ไม่ดีขึ้น
ซื้อมาเยอะพอสมควรเลยใช่ไหม
เยอะมากแบบโหท่านประมาณโหยี่สิบรายการได้ละมั้งที่เราสารมาเยอะ
โอ้ ยี่สิบรายการไม่น้อยนะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราคิดดูว่าเสียไปโอ้โหหลายหมื่นนะเสียหลายหมื่นสารซื้อยาว่าช้ำมูกยาว่าช้ำมดลูกเยอะซื้อซื้อมาซื้อมาก็สี่ห้าร้อยเจ็ดแปดร้อยก็ไม่ดีขึ้นพอเจอยานี่มาก็
อืม อืม
เหมือนตายตายแล้วเกิดใหม่
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลยนะอืม
ค่ะตายแล้วเกิดใหม่
โหพี่อยู่ๆแบบสุดยอดมากกินแป๊บเดียวก็รู้
ดีสุดๆเลยก็
เพราะว่าทรมานมาหลายปี
เจ็ดแปดปีทรมานมาเจ็ดแปดปีก็
อืม
ไม่คิดไม่ฝันก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆก็ พอกินมาก็อุ้ยสุดยอด
สุดยอด
กินแล้วก็สุดยอดเลย
<laughs> อืม
ยิ่งยิ่งกินเราก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหน้าหน้าที่เราแบบไม่เรียบร้อยก็ใสขึ้น
น้ำไม่เรียบร้อยก็คือที่มันมีฝ้ามีกระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันรู้สึกไม่สดชื่นแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น
หน้า ใช่แล้วก็แบบ ใช่ ใบหน้าแบบ มันเหมือนคนเป็นบ้าเป็นบอแล้วก็ไม่รู้ขี้งุนงิดขี้โมโห
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรออืม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เราก็กินมาก็อันนี้บอกตรงๆว่ากินแล้วดีขึ้นมากดีจริง
อืม จากความรู้สึกเลย
ๆใช่แฟนเราก็ทักมาอุ้ยทำไมหน้าใสขึ้น
อ๋อ
กินยาตอนนี้ก็
เขาชมใช่ไหมเขาชม
ใช่ใช่เขาชมเมื่อก่อนหน้าซีดเขาบอกหน้าใช่หน้าซีดแบบน้องไม่เพียงพอแล้วก็แบบหน้าซีดๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าซีด
อืม หน้าซีด อืม
กินนี่มาปุ๊บถือเวลาก็นอนนอนตื่นมาก็
สบายแหละสบาย
สบายเนื้อสบายตัว ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาลองกินนะเพื่อนลองกินน่าจะได้ดีขึ้น
อืม ดีเหมือนกันใช่ไหมอืม
ใช่ รอรอซื้อกินดูนะก็เลยบอก
อืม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 
อาการแบบ
ปัญหาอาการเหล่านี้นะบางทีเราก็อาจจะไม่กล้าพูดกับใครก็ได้
ใช่อาย
ใช่ไหมอายใช่ไหมอืม
ใช่ ร้านเนี้ย คลินิกแถวเนี้ย ยูๆก็ไปซื้อมาแล้วหาซื้อมาแล้ว หมดไปหลายซอนที่สอดนะยาสอด
อืม อืมอืมอืมเยอะเลย
เยอะเลยแต่มันไม่มันไม่หาย
อื
ไม่หายแต่กินตัวนี้มา
ม
อ่าก็เลยดีขึ้นมาก็ไม่ปวดไม่อะไรก็จะขับออกเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็ สบายสบายเมื่อก่อนท้องผูกด้วยนะ
อ้าวเหรอมีอาการท้องผูกด้วยเหรอคะ
ใช่สองวันสามวันทีอ่ะจะเข้าห้องน้ำแบบทรมาน ทรมานมาก กลัวจะเป็นเลสดัว
อืม อืมถ้าไม่ดูแลอาจจะเป็นได้นะ
กลัวอย่างนั้น ใช่ ก็เลยกลัว
อืม
กลัวว่าแล้ว
อืม
อันนี้มาก็กินยากินยาตัวนี้มาก็ต
ตอนื่นี้ขับถ่ายปกติไหม
นเช้า ใช่ปกติ
ขับถ่ายปกติอืม
วันวันต่อวันบางครั้งก็วันหนึ่งสองครั้ง
อืมก็คือมันดีขึ้นเรื่อยๆ
วันหนึ่งสามครั้ง ใช่ดีขึ้นแบบ ดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ดีใจเหมือนกันที่เราเจอยาชนิดเหมือนว่า
อืม อืม ใจมากนะที่แบบ พี่ยุกินแล้วดีขึ้นแล้วตอนนี้รู้สึกแบบใช้ชีวิตได้เป็นปกติ
ใช่ ยิ่งกว่าปกติเลย
อืม
จะบอก
ยิ่งกว่าปกติ
ใช่ ยิ่งกว่าปกติเลย ทำงานถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เมื่อก่อนนี่อ่อนแรงเหนื่อยนะหยิบหน้าหยิบนี่เหนื่อย ตอนนี้ไม่ไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
ไม่ค่อยเยี่ยว ไม่ค่อยเยี่ยว แล้วก็มันไม่ มันไม่ทรมาน ไม่ทรมานแล้วแบบ ไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยอะเหมือน
<laughs>
เปลี่ยนคนละคนเลยอะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ใช่ เปลี่ยนคนละคนเลย บอกอุ้ยดีใจดีใจแบบจะกินไปเรื่อยๆเนาะ
อืม อืม
อุ้ยพอกินยาตอนแรกสองเม็ด โอ้ยสบายสบายเลย
โอ้รู้สึกว่าสองเม็ดเลยเหรอ
ใช่ เบาโล่งเลยเบาโล่งแล้วก็
อืม
เรา กินไปกินไปพอแพ้หนึ่งปุ๊บอุ้ยดีนะ
<laughs>
ดีก็เลยบอกว่าเออสาวจะสั่นอีกไฟจะว่าไหมนะ เพราะว่าเรา
อืมคิดคิดใช่ไหมเราคิด
ใช่เราคิด เพราะว่าเงินเดือนเราก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
น้อยอยู่
ขนาดเงินเดือนน้อยยังตัดสินใจกินเลยอ่ะเพราะว่าคิดอะไรคะเพราะว่าสุขภาพเรามันสำคัญใช่ไหม
ก็อย่าให้อย่าให้อย่าให้หายไม่อยากให้ทรมานมากกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราทรทรมานมากๆแล้วอะ
อืม อืม
เวลา แสบร้อนปวดเข้าห้องน้ำแบบ ชั่วโมงหนึ่งสี่ห้าครั้งอะเราคิดดู
อืม
จนร้องไห้แบบไม่อยากอยู่แล้วอะ
เฮ้ยร้องไห้เลยเหรอคะ
ร้องไห้ไม่อยากอยู่แบบเกิดเลือดจะออกมาเลยนะ
หรอโอ้โห
โอ้แบบ
พี่วิวเป็นเยอะนะเนี่ย
เป็นเยอะแบบเข้มข้นเหมือนนม
อืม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 
นมมะลิเห็นไหมคะ นั่นแหละเข้มข้นมากเลยร้องว่าโอ้ยทรมาน น่าร้องไห้นอนร้องไห้แบบ มันบอก
มีทักไหมทักไหมว่าแบบลุกเข้าห้องน้ำอะไร <laughs> ทัก
อุ้ย เออใช่ทำไมลูกบ่อยจังไป
ทักทัก
ทักใช่ไหมอืม
ทักบ่อยครับ
อืม
ทักบ่อยก็ผิดสังเกตนะครับ
อืม
ผิดสังเกตเพราะเข้าเข้าห้องน้ำบ่อย
มันบอกโอเคไหมไปหาหมอไหม อืมอาการหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เขาก็ถามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสาซื้อยามากินดูพอกินยาปุ๊บอุ้ยดีขึ้น
อืม
จะสั่งเพิ่มอีกกลัวว่าแฟนเราจะ ด่า
อืมเดี๋ยวเขาด่าไหมเขาด่าไหม
ก็บอก เขาไม่ด่าเขาก็ยินดีเขาก็ยินดีด้วยว่าเออ
อืมน่ารักมากเลยอืม
ถ้าดีสำหรับ สำหรับยูยูก็กินเลย
อ
กินเลยื
ม
ทีนี้ผมก็เลยไปดูรีวิวย้อนหลังเห็นว่าไปสัมภาษณ์กับไอ้ที่เป็น ผู้หญิงอ่ะ
อือหือ
เยอะเยอะมาก
ก็ เยอะอยู่ก็เลย
อืม
แล้วเขากินเขากินของแรกก็รู้สึกว่าเขา หลับ หลับดีเยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะเมื่อก่อนเขาจะดึกๆประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองก็จะลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำแต่ทุก
อืม
จบแบบ
วันนี้
อย่าให้แบบ
นอนนอนทีไรนี่คือหลับจนเช้า <laughs> เช้าทีเดียว
อ๋อก็คือดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นมากแล้วเบาเนื้อเบาตัวตื่นมาก็กระปรี้กระปรอย
ดีขึ้น พักผ่อนได้เยอะขึ้นครับ
พี่ก็ดีใจใช่ไหมคะที่แบบพี่ยูยูเขาแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับ
จริงๆเราเสียเงินเท่านี้ดีกว่าเราแบบมากกว่านี้นะเพราะว่าเมื่อกี้พี่ยูบอกว่าเสียเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันในการดูแลตัวเองอืม
ใช่ เยอะมาก ก่อนกินกินที่ไหนก็ไม่ดีกินที่ไหนก็ไม่ดีก็พอเจอตัวนี้มา กินปุ๊บดีขึ้นมาก็ก็จะกินไปเรื่อยๆใช่
กินไปเรื่อยๆเลยโอ้โหดีมากเลย
กินไปเรื่อย
ตอนนี้รู้สึกมีความสุขขึ้นไหมคะ
ๆใช่มีความสุขร้อยเท่าเลย
โอ้โหร้อยเท่าเลยเหรอ
<laughs> ดีขึ้นมากเลยแบบดีใจมากดีใจสุด
โอ้ดีใจมากวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ยูยูมากเลยนะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะให้กับใครหลายๆคนได้ฟังเนาะ
ๆค่ะ
ถึงปัญหาการที่เราเป็นแล้วก็มาแชร์บอกว่าเรากินแล้วมันดียังไงมีความมั่นใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนาะนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ยูยูมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ